กับประเด็นน้อง
ชูใจ
ขวัญใจไหทองคำ
เอาขวัญใจ
ครับ ประเด็นก็คือว่า
ยังไงคะพ่อ
ก็ อย่างที่เห็นนะครับว่าไม่ได้มีดีลลับอะไรเลย ตรงๆเลยว่าเหตุเกิดตอนประมาณวันที่15ตอน4 โมงเย็น ก็มีเพื่อนนะครับในวงการดีเจนักจัดรายการเขาบอกว่ามีน้องคนหนึ่งลงจากวงหมอลำนะ อยากจะเอาไปฝากก็เลย ให้ครูหนุ่ม โทรมาก็ได้เบอร์โทรมาก็คุยกันแป๊บเดียวนะก็ตั้งกลุ่มคุยกันช่วง 4-5 โมงเย็นนะครับแล้วก็คุยกับแม่ FC ที่อยู่อังกฤษที่จะดูแลน้องให้เรียนต่อให้จนจบปริญญาชื่อแม่แก้วอยู่อังกฤษนะครับก็เลย ได้คุยกันว่า ถ้าน้องจะเรียนด้วยแล้วก็มาเข้าสังกัดกับไหทองคำนี่จะมีผลกระทบไหม ก็บอกว่าไม่มีเพราะว่าเราก็ ส่งเสริมอยู่แล้วการเรียนแต่ว่าถ้าน้องมีโอกาสในอนาคตเกิดได้สัมผัสความดังกับไหทองคำก็อาจจะแบ่งเวลาใหม่ก็อาจจะจัดเซตเวลาหรืออาจจะค่อย drop เรียนหรือว่าอะไรค่อยๆว่าไป
แล้วพ่อถูกใจอะไรน้องคะทำไมถึงแบบดีลแป๊บเดียวแล้วก็ตกลงกันเลยอะไรเงี้ย
ก็ที่จริงน้องไม่ได้มีโปรไฟล์โดดเด่นนะน้องไม่ได้เป็นตัว mass ในวงนะน้องผมเคยเห็นอยู่ในโซเชียลอยู่บ้างแล้วก็วันที่มาสมัครน้องมาต่อจากน้องอุ๋งอิง เดือนครึ่ง ก็กำลังเขาเรียกว่ากำลังสร้างตัวตนกำลังสร้าง character อยู่ โดยที่ไม่ได้เซ็นสัญญาเราเพิ่งรู้ว่าน้องไม่ได้สัญญานั่นแหละแต่ว่าพอน้องลงมาวันที่11ในระหว่างทาง11ถึงวันที่15เนี่ย ไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยเพราะน้องก็ไม่ได้เป็นตัวที่จะต้องแบบว่าทำให้แบบว่ามีผลกระทบอะไรมากมายเราก็เลยพอได้คุยกับทางผู้ติดต่อมาคือ อาจารย์สันแล้วก็ คุณหนุ่มก็เลยว่า ไม่มีสัญญาแน่นะไม่มีครับ แล้วก็ ลงมาถูกต้องไหม ไม่ใช่ว่า
จบกันด้วยดี
จบกันด้วยดีไหมหรือว่าโตนห้านหรือว่าโดดลงมาในกลางคันเขาบอกว่าลงมาด้วยดีวันที่11ก็ไปลาพ่อโจบอสโจแล้วก็เห็นว่ามีข่าวว่านางเอก ลงจากวงใหญ่แล้วก็ไปดูก็เป็นน้องชูใจนะครับแล้วก็ยังชูใจมีโปรไฟล์อะไรก็ไปไล่ดูมีเพลง cover อยู่ประมาณ 2-3 เพลง นะครับแล้วก็เลยถามว่าน้องได้รับบทอะไรได้เป็นอะไรนางเอกไหมเราคิดว่าน้องเป็นนางเอกด้วยซ้ำเพราะมาไล่ๆกันกับน้องอยู่น้องอุ๋งอิงก็เลยว่าตอนนี้บอสก็รับมา 4-5 คนนะครับน้องป๋อมแปมน้องออมแอมน้องโซเฟียน้องฮักแพงแล้วน้องอยู่จุดไหนบอกหนูอยู่ฝ่ายตัวโกงแล้วเราก็แล้วถ้าน้องตัวโกงแล้วรับบทหนักไหมก็เป็นห่วงนะคือตอนที่ไปออดิชั่นก็เหมือนกับน้องก็ต้องมีฝันมีอะไรอาจจะอยู่ในช่วงที่ กำลังสร้างตัวตนก็เลยยังไม่ได้อยู่ในผ่านเหมือนกับ เราไปสมัครงานแล้วยังไม่ผ่านโปรอะซึ่งเราไม่รู้ว่าประมาณนั้นไหมก็เหมือนที่บอสโจสัมภาษณ์ว่าก็อยู่ในช่วงให้น้องสร้างตัวตนแล้วพอดีน้องก็ยังเหมือนกับว่าผ่านไป1 ปีพอดีเนี่ยก็เลยมันอาจจะอยากจะเปลี่ยนลายว่าในเมื่อมีคุณแม่ที่จะเมตตาส่งเรียนจนจบปริญญาก็อยากจะ กลับไปเรียนเนี่ยบางทีกว่าจะมีเขาเรียกว่าได้ทุนการศึกษาจนจบปริญญาตรีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนักน้องก็เลย ตั้งใจเรียนผมเชื่อว่าน้องตั้งแต่วันที่11จนถึงวัน15เนี่ยน้องรอแต่รอผลสอบวันที่16คือเมื่อวาน นะครับน้องลงเครื่อง แม่แก้วบอกว่าแม่จะให้ไปคุยกับพ่อประจักษ์ก่อนว่า จะมีเงื่อนไขหรือว่าอะไรที่ผูกมัดกับการเรียนกับการมาดูแลแม่ไหมเราก็เปิดกว้างอยู่แล้วว่าลองมาออดิชั่นดูแล้วก็ลองดูว่าเสียงเขาผ่านไหมตัวเตี้ยๆประมาณ160กว่า มาดนางเอกทรงนางเอกก็ยังไม่ใช่เบอร์แมสแล้วว่าแต่เราไม่เป็นไรเราขายความสามารถ แล้วก็ความทุ่มเทความมุ่งมั่นของน้องลองดูแล้วที่ไม่ได้โทรไปบอกบอสโจจริงๆคือเราเป็นพวกกันเราเชื่อว่า ให้มันผ่านจากวันนี้สักนิดนึงก็ได้แต่พอดีพอน้องมาเจอผมตอน 11 โมง ได้ไลฟ์สดกันช่วงบ่ายโมงแล้วผมก็รีบไปเซ็นสัญญาผมมีงานเมื่อวานผมไปเซ็นสัญญาอีก2 งานอย่างด่วนเลยเพราะว่าเขามีงานด่วนที่ต้องบีบให้ผมไปเซ็นสัญญาก็เลยยังไม่ได้แม้แต่แคปรูปหรือว่าโพสต์อะไรมากไปกว่าการบอกว่าน้องจะมา ร่วมงานไหทองคำไม่ว่าจะเป็นเซ็นสัญญาหรือจะเป็นโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่เราบริสุทธิ์ใจตรงที่ว่า เมื่อน้องสิ้นสภาพจากการไปลา จากบอสโจแล้วอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยไม่ได้มีดราม่าว่าลาทำไมหรือว่าปิดมือถือไม่รับงานโดดกลางคันโดดกลางเวทีไม่ได้มีเหมือนกับนักร้องคนก่อนที่ว่าไม่รับโทรศัพท์หรือว่าปิดมือถืออะไรเงี้ยซึ่งน้องก็ไปลาแบบ มีคลิปด้วยนะครับคลิปสุดท้ายที่น้องลาบอสโจก็มีเราก็ดูว่าแล้วบอสก็อวยพรให้อย่างแบบเหมือนกับบริสุทธิ์ใจนะเราดูจากอาการนะแล้วจนวันที่11 12 13 จนถึง15บ่ายเนี่ยก็ไม่มี FC คนไหนที่จะไปมองว่าน้องจะ ไม่ทำอะไรให้เสียหายหรือเสียใจอะไรเพียงแต่ว่า มาอยู่ไหทองคำมันเหมือนกับมีแรงกับเพื่อว่า น้องมีดีลลับกับผมไม่มีเลยก็เท่ากับว่าสมมติว่าเราไปลาออกจากงานถ้าบอสเขาติดใจตรงที่ว่าผมไม่ได้ไปขออนุญาตหลังจากที่น้องออกไปแล้วผมก็คิดว่าการสิ้นสมาชิกภาพหรือการสิ้นสมาชิกของ การเป็นพนักงานเนี่ยนะครับมันก็น่าจะจบตรงที่น้องไปลาแล้วก็น่าจะเดี๋ยวค่อยคุยกันก็คิดแค่นั้นแต่มันเกิดมีการไลฟ์สดไปแล้ว FC ก็สวิงไปเลยว่าทำไมไม่มาขอบอสโจไอ้เราเดี๋ยวเราพูดกันเดี๋ยวนี่เองเพราะว่าเวลาถูกต้องแล้วเราทำจดหมายย้อนหลังอะไรก็ได้ซึ่งบางทีผมไม่ทำก็ไม่ผิดอะไรไม่ได้ผิดกติกาไม่มี บรรทัดฐานหรือมาตรการอะไรที่ผมเป็นค่ายเพลงแล้วผมจะต้องไปตรวจสอบว่า ไม่เหมือนกกต.เลือกตั้งว่าต้องมีสมาชิกภาพ ในการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองหนึ่งพรรคโดยให้กกต.ไปตรวจสอบในบัญชีของทำเนียบกกต.มันไม่ได้ขึ้นขนาดนั้นผมก็คิดว่าผมเป็นค่ายเพลงผมแค่ว่าน้องมีของ มีคนมานำเสนอ ผมก็แค่รับไว้รับพิจารณาแต่ว่าการจะไปขอหนังสือจากต้นสังกัดเดิมมันไม่เหมือนกับว่าไปขอตัวมาช่วยราชการหรือ เหมือนสโมสรฟุตบอลที่ไปยืมตัวกันมาเตะใช่ไหมครับผมก็เลยถือวิสาสะว่าเดี๋ยวเราค่อยบอกน้องนุ่งๆก็ได้เพราะว่า น้องมันไม่ใช่ตัวแมสไม่ใช่อุ๋งอิง ไม่ใช่ป๋อมแอมไม่ใช่ป๋อมแปมไม่ใช่โซเฟียไม่ใช่ฮักแพง นะครับน้องเป็น ตัวโกงใช่ครับตัวโกงมันก็อาจจะสำคัญแต่เราก็เลยถามว่าถ้าน้องเป็นตัวโกงและน้องมีสัญญาโดยแท้อะไรให้ลำบากใจไหมบอกน้องไม่มีนะครับก็แค่ประมาณนี้แหละครับที่เรียนให้ทราบเพราะว่า ถ้าเหตุการณ์ในวันที่11ถึงวันที่15ถ้าน้องไปลัก iPad เหมือนกับ ลูกวงของศิลปิน ของหมอลำคณะหนึ่งแล้วไปขโมย iPad เมื่อ2 เดือนที่แล้วของเจ้าภาพ แล้ว เจ้าหัวหน้าคณะก็ต้องออกมาแถลงการว่า ขอโทษต่อสื่อต่อเจ้าภาพที่เขาจ้างไปนะครับนั่นคืออยู่ ในการปกครองของตนแต่นี่น้องไปลาอย่างออกสื่อด้วยนะครับอันนั้นมันสถานภาพของความเป็นพนักงานบริษัทมันก็จบสิ้นตั้งแต่วันที่ออกไป ถ้าน้องไปลักของในห้างสรรพสินค้าหรือลักอะไรจะแสดงตัวว่าเป็นคนในปกครองไหม ในทางกลับกันก็น้องไม่ได้อยู่ในการปกครองของเราแล้วนะ จะมาขออะไรจะมาพาดพิงอะไรใช่ไหมครับเนี่ยตรงนี้ต้องให้ความเป็นธรรมผมด้วยผมเป็นค่ายเพลง ผมก็แค่คุณไม่ติดสัญญาหรือไม่ซ้อนสัญญากับใครผมก็มีสิทธิ์ที่จะ รับการพิจารณานะครับไม่ได้ตรวจภูมิหลังว่า คนนี้ไปโกหกด้วยเรื่องอะไรภูมิหลังนี่เป็นคนตอแหลปิ้นป้อนกะล่อนหรือมีโปรไฟล์ที่ไม่เป็นที่น่ารักของแม่ๆตรงไหนไหมผมไม่มีเวลาขนาดที่ต้องไป ตรวจสอบคุณสมบัติก่อนรับตำแหน่งรัฐมนตรีอย่างนั้นไม่มีนะครับไม่มีนะครับแค่นักร้องแบบพื้นๆมีบ้านแค่ 3,000 นะครับผมแล้วมีหลังเดียวด้วยนะครับแม่ยกให้แม่ FC ให้ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับแต่นี่น้องก็เป็นบ้านหลังเล็กๆครับก็น่า จะเป็นที่เข้าใจกันเบื้องต้น
แต่ด้วยระยะเวลาที่มันเร็วเกินไปหลายคนที่แบบเห็นข่าวมันผ่านเขาก็ยังไม่เชื่อว่าเออมันไม่มีการดีลลับกันจริงๆหรอ
ใช่ ในการเป็นดีลลับนี่คือนะครับในการเป็นดีลลับเนี่ยไม่มีมาก่อนเลยมันเหตุการณ์มันเขาเรียกว่า จังหวะมันพาไปบอลมันพาไปก็คือว่าพอน้องพักมา4 วัน แล้วน้องดีเจที่อยู่อุบลน่ะเป็นพรรคพวกกันกับเพื่อนผมเนี่ยจัดรายการรุ่นเดียวกันก็เลยว่าเอ้ย เรารู้จักกับครูหนุ่มนะ ครูหนุ่มนี่เป็นผู้จัดการน้อง น้องชูใจลองให้น้องมาคุยหน่อยไหมเผื่อมีของเผื่อมีความสามารถในด้านการลำเราก็ไม่อยากได้ทับร่องกับลำไยไม่อยากให้ทับร่องกับยูกิเราเป็นคนสร้างคนเราเป็นคนหาของนะครับตำแหน่งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเก่งเหมือนกันนะครับมันมีกองหลังกองหน้ากองกลางโกนะครับเหมือนกันเราก็เลยว่าถ้าน้องไม่ได้มีพันธะอะไรเนี่ยมันจะไวหรือจะไม่ไวหรือจะอีก3 เดือนอีก5 เดือนโดยคนทำค่ายเนี่ยครับเขาเห็นของเนี่ยของร้อนเนี่ยเขาต้องขยี้แล้วเขาต้องให้มีประเด็นคือว่าคุณพร้อมที่จะ เลือกที่จะมาเป็นศิลปินหรือคุณที่จะพร้อมที่จะไปเรียนนะครับการเรียนกับการร้องเนี่ยมันก็เป็นทางขนานกันอยู่แล้วล่ะแต่ในเมื่อน้องมีธงว่าน้องขอไปเรียนแล้ววันเสาร์ที่จะไปหา แม่ได้ง่ายขึ้นเราก็มองว่าโอเคอุดรเนี่ยก็น่าสนใจถ้าน้องรับงานอยู่แถวผับอุดรหรือรถแห่แถวอุดรแล้วเราทำเพลงรอไป อีก1 ปี ไม่รู้จะดังหรือไม่ดังนะครับลำไยทำ3 เพลงนะครับตอนนี้ทำยูกิมา4 เพลงแล้วยังไม่ใช่เป็นเพลงแม้ระดับร้องทั้งประเทศเลยมันต้องใช้เวลาในการเดินทางฟันเฟืองของการเดินทางของเพลงเนี่ยมันใช้เวลาน้องก็ต้องสร้างตัวตนไปนะครับเนี่ย รอเวลาแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับถ้าวันนั้นมันพีคมาเหมือนพี่ลำไยเหมือนยูกิลำไยก็เรียนนาฏศิลป์ศาลายาก็ได้ drop ไว้ก็ได้ขอ drop ไว้เหมือนกันก็จนไปเรียนจนจบปริญญามาเหมือนกันฉะนั้นเราก็ส่งเสริมครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำไมมันเร็วไปหรือเปล่าก็ด้วยความที่ว่าเฮ้ยถ้างั้นเร็วเกินไปผมไม่รู้ว่าใครแคร์ใครนะในชั่วโมงนั้นผมไม่รู้ว่ากฎเกณฑ์ของการออกจากค่ายแต่ละค่ายหรือออกจากวงแต่ละวงต้องเว้นระยะห่างในการไปประกอบสัมมาอาชีพ ในลักษณะใกล้เคียงกันเนี่ยเขาไม่ได้ระบุว่าเพราะน้องไม่ได้มีสัญญาไงถ้าน้องมีสัญญาในระหว่างที่ ลงออกจากสัญญาของค่ายนั้นเนี่ยบางทีหมดสัญญา5 ปีแต่น้องขอไปทำธุรกิจก่อน3 ปียังไม่ครบสัญญาค่ายเพลงก็จะเขียนว่า ห้ามไปสังกัด ค่ายหรือบริษัทใดที่ทำธุรกิจในลักษณะเดียวกัน ใช่ไหมครับแต่นี่ด้วยความที่ว่าน้องไม่ได้มีสัญญาเลยไม่ได้มีข้อบันทึกข้อตกลงพ่วงท้ายอันนี้ ผมเป็นค่ายเพลงนะครับ ผมพอรู้จากค่ายใหญ่ๆที่ผมไปเป็นโปรดิวเซอร์ไปเขียนเพลงไปเอานักร้องเข้าค่ายมาผมรู้ข้อกฎหมายบ้างด้วยภูมิของตัวเองก็เรียนกฎหมายจบนิติศาสตร์รามคำแหงก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดประการใดแล้วผมต้องไปขออนุญาตก่อนหรือว่าต้องไปดูว่าการตีความในการลงจาก วงหมอลำเนี่ยต้องใช้ระยะเวลากี่เดือนกี่วันถึงจะไม่บอกว่าเร็วเกินไปหรือจะไปสมาคมหมอลำแห่งประเทศไทยก็ไม่มีองค์กรที่รองรับหมอลำแห่งประเทศไทยในการย้ายค่ายก็ไม่มีนะครับเราจะเป็นองค์กรไหนล่ะครับนะครับการเลือกตั้งยังไปฟ้องกกต.ไปหาปปช.ไปหาปปง.อันนี้คนลงจากหมอลำไม่มีสัญญาจะให้ผมไปตรวจสอบคุณสมบัติการลงแบบลักษณะนี้ที่ใครซึ่งตอนนี้ผมอาจจะนำความขึ้น นะครับตีความก็ได้ถ้ามีประเด็นผมอาจจะต้องไปศาลโน่นศาลนี่เพื่อไปตีความว่าถ้าหมอลำให้ผมเป็นมาตรฐานก็ได้ถ้านักร้องคนไหนลงจากหมอลำกลางคันโดยมีสัญญา ชัดเจนเนี่ยจะย้ายไปสังกัดหมอลำหมู่คณะไหนได้อย่างไร นะครับหรือนักร้องที่ไม่มีสัญญาจากวงหมอลำทั่วไปเนี่ยจ้างกันเป็นรายวันวันละ750ถ้าเขาจะไปสังกัดค่ายเพลงหรือเป็นศิลปินเดี่ยวเนี่ยจะทิ้งช่วงให้เขา มีระยะเวลาในการเข้าค่าย ประมาณเท่าไหร่อันนี้ว่ากันนะครับไม่ได้แถนะครับ แต่คิดถึงอกเขาอกเรา
แล้วในความสัมพันธ์
แล้วอย่างที่เห็นพ่อโจไลฟ์สด
ครับ
เป็นยังไงบ้างหลังจากนั้นมันในความสัมพันธ์ของเรา กับบอสอะไรอย่างเงี้ยมันจะยัง
ผมส่งข้อความไปให้น้องบอสโจเนี่ยตั้งแต่ตอนประมาณ ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มผมเริ่มคุยละ เมื่อคืนเนี่ยครับที่น้องไปขึ้นกับน้องยูกิประมาณ5 ทุ่มผมจำได้เวลาน้องยังไม่ได้เปิดอ่านจนเช้าก็ยังไม่เปิดอ่านแต่เห็นคอมเมนต์อยู่มีไลค์ว่าวันนี้จะต้องไป stream live ตรงนั้นตรงนี้ผมก็เข้าไปกดไลค์อยู่พอไปกดไลค์ก็ยังมีคนบอกว่า ชื่นชมด้วย ความบริสุทธิ์ใจไหมคือสายที่บางทีต้องแยกแยะนะครับระหว่าง FC ที่เป็นตัวแม่หรือ FC ที่ มีความบริสุทธิ์ใจ FC ที่รักกันจริงๆหรือ FC มันมีหลายเกรดหลาย segment นะครับก็ห้ามกันไม่ได้ที่จะโกรธเรานะเพราะว่าเราก็พูดง่ายครับผมไม่ได้ไปกราบคารวะไม่ได้ไปขออนุญาตจริงๆผมต้องขอโทษจริงๆนะครับสิ่งที่ถ้าบอกว่าไม่ได้ เขาลงจากวงเราก็จริงแต่ห้ามไปขึ้นไหนเพราะว่าเห็นว่าจะไปเลี้ยงแม่ นะครับการเลี้ยงแม่คือการดูแลในวันที่จำเป็นถ้าแม่ไม่ป่วยเราก็สามารถที่จะไปรับจ็อบไปร้องรถแห่ได้เขาก็มองว่าการไปขึ้นหมอลำหมู่เนี่ยทั้งฤดูกาล1 ปีเนี่ย ปิดฤดูกาล2 เดือนหรือ3 เดือนตอนเข้าพรรษาแต่วงใหญ่ๆก็มีมินินะครับมินิคอนเสิร์ตถ้าเป็นตัว mass ก็ไม่ได้พักนะครับ แล้วเด็กก็บางคนก็เบิกเงินมา advance มาเป็นปีนะครับก็ต้องไปตลอดทีนี้น้องก็เลยว่าถ้าเราไปทุกวันน้องก็อาจจะไม่ได้ไปดูแลแม่บ้างหรือว่า แม่ฮักน่ะก็คือคุณแม่แก้วเนี่ยอยู่ อังกฤษเนี่ยอยากจะมีน้ำใจมีจิตเมตตาอยากจะส่งเสียให้ลูกสาวคนนี้ได้เรียน ไปต่อได้อะไรอย่างนี้เผื่อไปเมืองนอกเมืองนาจะได้มีวุฒิภาวะมีความรู้อะไรเงี้ยก็เลยอยากจะให้เรียนแต่ในระหว่าง4 วันที่น้องรอ ลงจากวงแล้วเนี่ยรอวันที่16คือเมื่อวานเนี่ยเพื่อประกาศผลน้องได้ที่อันดับดีด้วยครับอันดับที่7นะครับน้องก็ดีใจครับแล้วก็ลงเครื่องมาปุ๊บแม่ก็เป็นคนซื้อตั๋วให้ผมไม่ได้ซื้อตั๋วให้ผมบอกว่าสะดวกวันไหนเข้ามาคุณหนุ่มบอกว่าพรุ่งนี้เลยครับ เอาแล้วจะให้ผมทำไงอะ การมาเจรจาไม่ได้ผมบอกปิดดิวผมยังไม่ได้ใช้คำว่าปิดดิวหรือว่าเข้าสังกัดผมแค่ว่าการเจรจามันมีหลายรอบมันมีการเจรจาต่อรองความเป็นไปได้ว่าจะเข้าสังกัดกี่ปีจะเป็นศิลปินเดี่ยวหรือจะร้องควบคู่ไปกับการเรียนรอหวังผลว่าถ้าเพลงทำงานค่อยลาออกค่อย drop ค่อยอะไรก็ว่ากันไปแต่มันเป็นการแบบว่าแลกเปลี่ยนความเห็นมากกว่าในเมื่อวาน จนมาตกผลึกวันนี้น้องมาชุดเดียวครับเพิ่งวันนี้เพิ่งพาไปซื้อของที่ห้าง นะครับ
อ่ะเคลียร์สั้นๆง่ายๆเลยกับบอสโจตอนนี้ยกสายยกหูเคลียร์ใจกันหรือยังคะ
ยังไม่ได้เคลียร์นะครับน้องก็
อ่า
อาจจะ ทำงานอยู่ผมก็คิดอยู่ว่าถ้าหลังจากนี้ก็ส่งข้อความเข้าไปแล้วน้องก็ ส่งรูปวันที่ ซอนุชโดนคอลเซ็นเตอร์ ดูดเงินหลอกเอาเงินเมื่อ2 ปีที่แล้วมันเด้งขึ้นมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเป็นวันที่ผมไป ให้กำลังใจบอสโจและก็ซอนุชนั่งคุยกันอยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมง ที่บ้านนะครับก็ไปช่วยงานปิด สตรีมไลท์ก็ลำไยไป2 ครั้งฝนตกฝนลงสาดร้องกับแอนอรดีก็ร้องด้วยกัน
แสดงว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้มีการ
ไม่ได้มีอะไรกันนะ
เคลียร์ใจ
เคลียร์ใจเป็นเรื่องเป็นราว
ก็ยังไม่เป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าก็ นิ่งแล้ว ในสภาพหลังจากที่ผมโพสต์แล้วก็ บอกน้องเข้าสังกัดแล้วแล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่เพราะว่าพรุ่งนี้จะขึ้นวงใหญ่กับยูกิเชอรี่ฟอสแล้วก็สอนนิชัย อยู่ที่ ชลบุรีน้องยังไม่มีชุดที่จะต้องขึ้นเวทีก็ต้องไปซื้อชุดหน่อยเพราะชุดเพชรน้องไม่ได้มาด้วยไม่ได้ตั้งใจมาตัวเดียวแล้วจะบินกลับเลยมาถึง 11 โมงก็จะบินกลับไฟล์สุดท้ายของอุดร นะครับพอดีก็ยังไม่ได้คุยกันเพราะว่าผมก็ต้องเคลียร์ของผมแล้วก็ผมต้อง สมาธิให้โจไปตั้งสมาธิที่โพสต์ไปเราโพสต์อะไรไปที่มันผิดมันพลาดตรงไหนใจผิดใจกันก็ให้ไปตั้งสมาธิก่อนเพราะว่าทุกคนก็มีต้นทุนทางสังคมและทุกคนก็มี FC มีบารมีมีแฟนคลับเหมือนกันทุกคนฉะนั้นก็ต่างคนต่างทำงานดีกว่าไม่อย่าสร้างศัตรูเพราะเราอยู่ในที่แจ้ง เราอย่าไป เคลิบเคลิ้มกับบางคำปั่นป่วน เราต้องตั้งสมาธิว่าวงการนี้มันแคบผมเดินมาก่อนนะครับผมรู้จักตั้งแต่สมัยพ่อสงกรานต์รู้จักสมัยตั้งแต่ พี่ชายเป็นผู้บริหารวงผู้ใหญ่สายจวดตั้งแต่โจยมนิลไปร้องเพลงอยู่ยุโรปอยู่เกาหลีใต้เรารู้จักกันหมดนะครับฉะนั้นเรื่องเหล่านี้แค่เด็กกระเปียกเด็กกระโปโลคนนึงไม่ได้สวยแมส170ลูกจะว่าเลยอันนี้160ยังต้องโมดิฟายยังต้องไปเสริมดั้งยังต้องไป ถากกามออกอีกถามว่าผมต้องลงทุนอีกเท่าไหร่ถามว่าผมเอามาเพื่อ มาปั่นป่วนกระแสแล้วไม่ใช่ เพื่อนฝากมาให้พิจารณา เพิ่งเซ็นสัญญาไปตอนบ่าย 3นะครับผมไม่ได้มาอะไรผมขายลำไยกับยูกิโชคดิดคิตตี้ตาลลายสยาม ผมขายจนไม่มีเวลาพักสมองโพสยังไม่ได้โพสอะไรเลยวันนี้ผมจะเอามาเป็นปสดเลยผมไม่ยังประสาทแดกอะไรเลยพูดง่ายผมแค่ว่าผมคือภาพของนักสร้าง ภาพของคนที่ให้โอกาสคน โชครถแห่มีแผลเลิกกับแฟนมาผมก็ไปเอาหน้าไปลองตีนโทษทีรองเท้าให้ทุกคนมาย่ำยีผมมาด่าผมน้องถ้าน้องกลับใจเดี๋ยวพี่จะพูดกับพี่เขาให้ถ้าน้องตั้งใจจะทำงานโฟกัสที่งานเนาะ ลายสยาม ตาลลายสยามมามีอะไรกับเน็ตไหม เน็ตมีอะไรกับน้องไหมเราพวกกันมีอะไรไหมไม่มีครับทำงานกัน ทุกคนจบที่นี่หมดไม่อยากให้ทะเลาะกันเอมิลาจบนะจบอย่าขึ้นศาลเอาวัดกันนะสุดท้ายเจ็บไหมเจ็บทั้งคู่เปลืองตัวทั้งคู่บอกแล้วพี่บอกเลยพี่เตือนอ่ะถ้าโมโหเนี่ยอย่าไปอยู่กับโทรศัพท์มากถ้าอยู่กับโทรศัพท์มากอย่าเพ้อเจ้อ อยู่กับตนให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรระวังคำพูดถ้าเผลอพังออกไปมันเอาคืนไม่ได้นี่เราเตือนนะโจเราไม่ได้ทะเลาะกันนะ FC ผมไม่ได้ทะเลาะกับโจนะผมเนี่ยเป็นห่วง แล้วเห็นไหมไงพอโจไปโพสต์ไปอะไรไลฟ์สดไหลไปเกมมันก็เข้าทางนะครับนักข่าวไม่ผิดหรอกครับนักข่าวเขาเสนอข่าวแต่ถ้าคุณพูดอะไรถ้ามันเป็นเรื่องอารมณ์แต่นี่ผมตั้งสติมากนะเนี่ยเพราะว่าผมจะทำให้เป็นมาตรฐานว่า วงการเรามันแคบ อยู่ด้วยกันรักกัน นะครับแบ่งกันกินขอกันกินมากกว่านี้ไอ้น้องคนนี้ยังไม่ได้ทำเงินอะไรพอนะไปซื้อเสื้อหมดไป18,000แล้ววันนี้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับพาไปซื้อชุด3ชุดวันนี้พาไปเข้าสังคมไปกินข้าวนะครับประมาณนี้ นะครับถ้ามี
กลัวไหมคะว่าถ้าเราปล่อยเวลาให้มันเนิ่นนานแล้วมันจะคุยกันไม่ได้มันจะกลายเป็นแบบ
เป็นศัตรูกันไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่
ก็ มีคนประสานมาวันนี้นะครับก็มีพี่เค ยกหูว่าจะคุย3สายแต่ประจักษ์ชัยยังสมาธิยังไม่ดีนะครับพูดเนี่ยผมต้องรวบรวมสมาธิก่อนนะครับผมก็บางทีก็ต้องให้มันใจเย็นลงก่อน เวลาจะเป็นเครื่องสลายความ เครียดแค้นโกรธเคืองนะครับอันนี้เราไม่ได้เกลียดกันนะอาจจะมีการโกรธอาจจะมีการน้อยกันแต่เรายังไม่ได้ถึงกับแค้นนะ เราแค่ ป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะกันนะครับแต่ถ้าจะเป็นโกรธแค้นกันมันหมดยุคเจ้าพ่อแล้วครับผมบอกเราไม่ได้มีนักเลงผมก็ไม่ใช่มาเฟียผมก็ไม่ใช่นักเลงน้องก็ไม่ใช่นักเลงต่างคนต่างกินต่างคนต่างดังคนละเวด้วย โจก็อยู่หมอลำเบอร์หนึ่งของเมืองไทยก็ว่ากันไปเราเป็นอินดี้เราจะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอินดี้ยืน8ยืน9ก็แล้วแต่เรามันคนละเวคนละล่อง แล้วก็เคลียร์ตรงนี้เลยครับไหทองคำไม่จำเป็นต้องไปเก็บตกของใคร ผมสร้างมาทั้งลำไยทั้งอาร์มชุติไปนะครับไม่ได้มาแล้วตอนนี้ไปแล้วนะผมสร้างด้วยมือผม ทุกคนมาจากศูนย์หมดผมโอนค่ารถให้ผมสร้างตั้งแต่ไปซื้อเสื้ออยู่ประตูน้ำเงินผมจำสร้อยคอผมเนี่ยผ่อนยังไม่หมดเลยไปทำดนตรีเพลงละ 4,000 ผมสู้มาด้วยสมองผมนะ ผมจบนิติแต่ผมไม่ได้ใช้นิติเลยผมแต่งเพลงเป็น ผมเป็นโปรดิวเซอร์มาหลายค่าย ผมทั้งเรียนรู้บริบทของการสร้างนักร้องผมนึกกล้าพูดแล้วชัดเจนทุก คำถามผมต้องยืนอยู่ได้9 ปีไม่มีแผ่วเพราะของแท้ ประจักษ์ชัยไหทองคำลำไยไหทองคำของแท้แท้วาขอบอก
อ่ะสุดท้ายแล้วถ้าบอสโจฟังอยู่แบบมีโอกาสได้ดูคลิปนี้อยากจะบอกอะไรกับบอสบ้าง
ครับ ก็เรียนบอสโจนะครับถ้าผมไม่ได้ขออนุญาตท่านในค่ำคืนนั้นก็ต้องกราบขออภัยนะครับอย่างลูกผู้ชายคงจะไม่ให้พี่อายุ53 ปีคงจะไม่ต้องไปก้มกราบน้องชายอายุ38 ปีหรอกขอกินได้กว่านี้เพราะพี่ก็เคยช่วยน้องน้องก็เคยช่วยพี่ฉะนั้นมีอะไรก็คุยกัน ไม่มีอะไรครับด้วยความบริสุทธิ์ใจสายตาจริงจังเพราะลูกผู้ชาย คำไหนคำนั้น พูดแล้วทำใจถึงพึ่งได้ให้คือให้ขอคือขอมีอีกเยอะแยะกับโจที่พูดไม่ได้ ช่วยกันมากกว่านี้นะครับภาษาอะไรกับไอ้นางร้ายอยู่ฝั่งตัวโกงค่าตัววันละ700-800นะครับเป็นแดนเซอร์ด้วย
ก็คือเหมือนง่ายๆเราอยากจะขอเขามาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้ขอ ไม่ได้ขอนี่ก็ไม่ได้ขอเขาลงมาก่อน ต่างกรรมต่างวาระ มันจบไปแล้วคือมันจบไปตั้งแต่ตอนเขาไปลาวันที่11แล้วแล้วผมจะไปขอในฐานะอะไรแต่เขาไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชา
แค่เราไม่ได้บอกไม่ได้คุยกัน
แค่ไม่ได้บอกแล้วผมจะไปบอกในฐานะที่ว่าเฮ้ยแล้วผมก็ยุ่งด้วยบางครั้งเนี่ยผมจะต้องไปยื่นหนังสือขอให้เขาอนุมัติมาก่อนเลยไงในเมื่อผมก็ต้องเกมของผมก็มีเกมที่ผมต้องอยู่ในพื้นที่สื่อผมก็ต้องมีในเรื่องของผมต้องอะไรมันมาไวผมก็ต้องเล่นใช่ไหมครับก็ไม่มีอะไรครับโจก็คือน้องรักถ้าน้องยังอยากจะคบก็คบน้องคิดว่าพี่ ก้าวข้าม ก้าวล่วงก้าวล่าวน้องก็สุดแล้วแต่เพราะว่าพี่ก็เป็นพี่แค่นี้เราจะให้ไปกราบคารวะตรงไหนล่ะพี่ก็พอตัวอยู่ตรงนี้พี่ก็มีอาณาจักรของพี่พี่ก็มีเส้นทางของพี่นะครับแค่เด็กคนนี้จะมาทำให้เราทะเลาะกันจนไม่กินข้าวด้วยกันก็ เราจะไปทำยังไงอ่ะเขาไม่อยากกินกับเราอ่ะ เราไม่ได้เป็นคนก้าวล่าวเนี่ยเราก็อยู่ของเราเนี่ยนะครับน้องมันมีคนฝากมานั่งเครื่องมาดูก็แค่นั้นเอง พอตัดสินใจว่าอยู่ก็ตัดสินใจเซ็นก็แค่นี้นะครับ
โอเคค่ะ